สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำนะครับในคลิปนี้มาแนะนำความแตกต่างนะครับระหว่าง Save กับ Export หรือว่าบันทึกกับส่งออกนะฮะว่าความแตกต่างนะครับของเมนูนี้แตกต่างยังไง นะครับและใช้ยังไงนะครับผมแล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะมีความสับสนว่าตกลงสร้างลายปักแล้วควรบันทึก หรือควรส่งออกหรือควรทำทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับในโปรแกรม PES ห้า นะครับผม โอเคสมมุติว่าเราต้องการที่จะสร้างลายปักของเรานะครับ สมมุติเฉยๆนะครับผมเลือกสัก ลายหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เพิ่มตัวอักษรเข้าไป นะครับ นะครับโอเคนะครับผมก็จะเป็น ชื่อนะครับผมสร้างไว้ ทีนี้เรามาทำเป็นบันทึกก่อนแล้วกันนะครับ ผมกดตรงบันทึกนะฮะอันนี้ตอนนี้เมนูเป็นภาษาอังกฤษเอ่อภาษาไทยนะแต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับโดยไปตรงที่การตั้งค่านะครับแล้วจะมี language ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Save นะครับหรือเป็นภาษาไทยก็จะเป็นบันทึกนะครับ อ่าผมกดบันทึกนะครับผม ผมจะตั้งชื่อนะครับ สังเกตว่านามสกุลนะครับผมจะเป็น .ppes ห้า นะครับ เก็บไว้ใน document folder ชื่อ document นะครับ อ่านะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนเซฟนะครับเขาจะเซฟมาแค่ไฟล์เดียวนะครับผม ซึ่งไฟล์นี้นะครับจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถ นำมาเปิดนะฮะเมนูเปิดนะครับไม่ใช่ นำเข้านะครับ เมนูเปิด แล้วเปิดมานะประโยชน์ของเขานะฮะก็คือว่าเราสามารถที่ยังปรับนะครับปรับตัวอักษรได้นะครับเปลี่ยนฟอนต์นะครับเหมือนเรามีต้นแบบลายปักของเราเอง นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นๆนะครับ น้องนกสมมตินะครับผม เราก็เปลี่ยนสีเพราะว่าถ้าเกิดเราชอบ ลายนี้นะครับเราแค่อยากจะเปลี่ยนสีสำหรับลูกค้ารายอื่นอย่างเงี้ยฮะ เราก็มีการปรับ นะครับ ใส่ขอบอะอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับผม ถ้าเกิดเราพอใจเราก็อาจจะบันทึกนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นน้องนกนะครับ ทีนี้สังเกตว่าตอนนี้เรามี ลายปักสองแบบแล้วนะครับ นะประโยชน์ของเขาคือเราสามารถนำมาเปิดใหม่นะครับผม นะฮะเราก็สามารถที่จะนำมาเปิดใหม่ นะวิธีการก็คือใช้เมนูเปิด แล้วก็ก็ยังแก้ไขได้อยู่เรื่อยๆ แต่นะครับ นามสกุล .พี พี อี เอส ห้า ไม่สามารถ Copy ใส่ในทำได้และไปใส่กับจักรแล้วเพื่อไปปักนะฮะ ไม่สามารถทำได้นะครับ นะสามารถเปิดนะครับเพื่อทำการแก้ไข Save ใหม่ สร้างลายปักใหม่ด้วยต้นแบบของเรา แต่ไม่สามารถที่จะนำไปปักได้นะครับผม ถ้าต้องการปักลายนี้ต้องใช้คำสั่งส่งออกเมนูส่งออก หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ export นะครับ อันนี้นะครับ export พี อี เอส นะครับ นะครับผม ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือส่งออก พี อี เอส นะสำหรับจาก Brother ก็ พี อี เอส นะครับผม ถ้าเป็นร่ำรวยก็ ดี เอส ที นะครับ ถ้าเป็น Singer ก็ เอ็กซ์ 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 นะครับผม อ่าผมส่งออกนะครับ เป็นชื่อน้องนก .pes นะครับ อันนี้เราส่งออกไปเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามีไฟล์ชื่อน้องนก แต่นามสกุลคนละอันกันก็คือ .pes แสดงว่าไฟล์นี้สามารถนำไปปักได้นะครับนะฮะ ถ้าเกิดเราทำการส่งออกหรือ Export เนี่ย จะได้ไฟล์ลายปักเพื่อไปปักนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของส่งออก แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะนำเข้าลายที่ทำการส่งออกไปแล้วนะทำได้นะครับ เราก็เลือกน้องนกนะครับตะกี้นี้ แต่จะไม่สามารถทำการแก้ไขอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นอกจากหมุนนะครับ ตัวหนังสือก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าเขาถูก merge หรือถูกรวมเป็นลายปักเดียวกันแล้วนะครับผมนะฮะบันทึกก็คือสำหรับสำหรับท่านที่ต้องการทำลายปักของเราเอง ต้นแบบลายปัก ถ้าต้องการเปิดตัวบันทึกนะครับ เราต้องใช้เมนูเปิดนะครับ แต่สำหรับส่งออกประโยชน์คือนำไปปักอย่างเดียวนะฮะไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าเกิดต้องการจะดูลายปักที่ทำการส่งออกแล้วให้ใช้คำว่านำเข้า เขาจะทำงานคู่กันนะฮะก็คือบันทึกกับเปิดส่งออกกับนำเข้านะครับผมนะฮะต้องการทำลายปักของเราเองนะครับผมเก็บเป็นต้นแบบลายปักของเราก็คือบันทึก ต้องการมาเปิดเอ่อเปิดเพื่อแก้ไขก็คือเมนูเปิด แต่ถ้าเกิดต้องการจะส่งออกเพื่อไปปักใช้ส่งออกนะครับหรือ Export ต้องการดูลายปักนะครับว่าเราทำการส่งออกลายปักแบบไหนให้ใช้นำเข้านะครับนะครับผมชัดเจนนะครับ เราเห็นความแตกต่างระหว่าง สอง เมนูนี้และประโยชน์ของเขานะครับผมนะครับลองลองทำกันดูนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ